นี่ห่อแล้วก็ค่อย
เดี๋ยวเฮาสิ
ขออนุญาตปั่นนะเพราะว่าก็มันสิแพงในต้นทุนมันก็คือนุ่นเนาะแม่เนาะ
แม่น
ตอนแรกในการนอกจากเพิ่นสิหยิบเขาเอิ้นหยิบเพิ่นสิเขาเอิ้นหยิบหยังครับทรงมันบ่ครับแม่
จ้ะ
แหม่สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมนะครับเรียกว่า
อ๋อสามเหลี่ยม
หยิบทรงมาแล้วก็ มาเข้าสู่ขั้นตอนในการยัดนะครับเนาะ
ห้องนาก่อน
ห้องนา
ห้องนาแล้วก็ใส่ไส้
ห้องนานะครับใส่นะครับ
แล้วก็ใส่ไส้นี่
ใส่ยัดเข้าไปปุ๊บโดยการเอาห่อเอาเฟืองนะครับห่อหนังสือพิมพ์ห่อ
กับ
ก่อนนะครับ ห่อให้มันเกิดทรงนะครับพี่น้อง
อืมใช่
โอ้ขั้นตอน
อ๋อเป็นทรง
สุดยอดนะครับ นี่ครับต่อมาก็หักเครื่องจังซี่นะครับเนาะ ธรรมดานะครับ โอ้ ขั้นตอนแรกอันนี้อันนึงมันมีจักซองครับแม่10บ่ครับสิเท่า 10ซองพอดีเนาะครับเนาะ
10 12
10ซองนะครับแม่
มัน15ช่องกับ
บ่ใหญ่
ถ้า 15ซองเป็นอันใหญ่นะครับเนาะ
เป็นใหญ่ แม่น
นี่ห่อแล้วก็ค่อย
เดี๋ยวเฮาสิสั่งอันนู้นล้วนก็ได้ บ่ใส่เฟียง แต่ว่าคนละราคาสินะ
อ๋อ เพราะว่าคันเราใส่นี่คือนุ่นมันก็สิน้อยลงราคามันก็ต่างกันเนาะ
100 กว่า เออ 100 กว่าบาทเออ
เพราะว่าก็มันสิแพงในต้นทุนมันก็คือนุ่นเนาะแม่เนาะ
แม่น
นี่ครับเพิ่นยัดแล้วปึ๊บ หลังจากยัดแล้วก็สิใส่จั่งซี้
เอาไปยัดนูนอีกบัด มันหมดกันยัด
เพิ่นก็เลยแบบ
ใส่สมมติว่าสีทรงนอกเนี่ยเขาจะเอาวิธีการยัด
ขออนุญาต ผมว่าสิพ่นนุ่นเข้ามานะครับ วิธีการยัดที่นอน
อันไหนอันนี้
ยัดนุ่นใส่นะ
นุ่นนะอันนี้เป็นกระบอกคือที่ใส่นุ่น
ขั้นตอนในการยัดนุ่นใส่ที่นอนครับพี่น้อง ใส่เครื่องปั่นใส่ครับ จะเป็นเครื่องพ่นนุ่นใส่ไว้ครับ เครื่องปั่นนุ่น เป็นเครื่องปั่น ปั่นเข้ามาจั่งซี้ครับ ใส่เป็นแท่ง เป็นช่อง เป็นช่องนะครับ ปั่นออกมาเป็นจั่งซี้นะครับ มันก็เป็นขั้นตอนนะครับ หลังจากอันนี้แล้วมันก็จะไปเย็บต่อนะครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องปั่น ปั่นนุ่นนะครับ ปั่นแล้วก็อัดนะครับ ออกมาในท่อนะครับ โอ้ย แบบว่าสิได้แต่ละอันนี่ก็ยากเติบเลยครับ ครับ ข้างหลังจะเป็นเครื่องปั๊มลม ปั๊มลมในการดันออกมานะครับ บรรยากาศเครื่องปั่นนุ่นนะครับพี่น้อง อยู่ที่บ้านศรีฐานนะครับ อำเภอนะครับ ป่าติ้วนะครับ จังหวัดยโสธรครับ บรรยากาศ อันนี้เต็มแล้ว เพิ่นก็สิเติมใส่ครับอันนี้ เติมนุ่นใส่ครับ นี่เป็นขั้นตอนในการเติม อันนี้คือมันเบิดบ่ครับ มันเบิดบ่ครับว่าหั่น อันนี้ครับ อันนี้มันยังมันเบิดแล้ว มันก็สิเติมใส่ครับอันนี้ โอ้ เป็นเติมใส่ครับ เติมนุ่นใส่ครับอันนี้ เติมนุ่นใส่นะฮะ แล้วก็ปิดนะ เนี่ย หลังจากใส่แล้วมันก็จะเดินเครื่องต่อครับ เครื่องก็จะปั่นนุ่นเข้าไป ให้ลมอัดเข้าไปครับ ของเป็นเย็บเข้ามา ตอนครับพี่น้อง บรรยากาศครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นะครับ ก็แล้วแล้วครับ อันนี้เป็นบรรยากาศ ไปใส่ต่อ <laughs> ไปหลังนั้นต่อ เป็นบรรยากาศโรงงานครับพี่น้อง